สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์บนทางหลวงสาย หนึ่งศูนย์ห้า โดยพบจุดที่ถนนทรุดตัว สาม จุด บริเวณบ้านทีซอแม่ บ้านสอแขระกา และบ้านแม่วะหลวง น้ำกัดเซาะถนนเสียหายหนึ่งช่องทาง เจ้าหน้าที่ติดตั้งป้ายแจ้งเตือนและทำคันป้องกัน เปลี่ยนทางน้ำไม่ให้กัดเซาะถนนเพิ่มเติม พร้อมเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซ่อมแซม ผู้บริหารโรงเรียนบ้านแม่จะวางต้องสั่งปิดโรงเรียนเบื้องต้นเป็นเวลา สาม วัน เนื่องจากครูและนักเรียนใช้สัญจร ซึ่งอาจเกิดอันตรายได้ นายฟารุตใจทัศกุล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ออกประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักแรม อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะกลับเป็นปกติ หลังได้รับผลกระทบจากพายุฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งพบดินสไลด์ตามเส้นทางศึกษาธรรมชาตินายฟารุตบอกว่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว มีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ทำให้เกิดปริมาณน้ำหน้าดินสะสม จุดบริการนักท่องเที่ยวหลายจุดได้รับความเสียหายจากลมกระโชกแรง มีดินสไลด์หลายจุด จึงต้องปิดการท่องเที่ยวและพักแรม เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำป่า รวมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ ระดับน้ำโขงในพื้นที่จังหวัดนครพนมเพิ่มสูงต่อเนื่อง หลังจากมีฝนตกต่อเนื่องตลอด สิบ วันที่ผ่านมา ระดับน้ำโขงเพิ่มขึ้นรวดเร็ว ล่าสุดอยู่ที่ เก้า เมตร สามสิบสอง เซนติเมตร ห่างจากจุดวิกฤตล้นตลิ่งเพียงแค่ สอง เมตร ส่งผลกระทบต่อลำน้ำสาขาสายหลัก มีลำน้ำก่ำ ลำน้ำบั่ง ลำน้ำอูน ลำน้ำยาม และลำน้ำสงคราม น้ำไหลระบายลงน้ำโขงได้ช้า เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและนาข้าวเสียหาย เบื้องต้นจากการตรวจสอบ พบพื้นที่นาข้าวได้รับผลกระทบเกือบ ห้าพัน ไร่ หนักสุดที่ที่อำเภอธาตุพนม มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมกว่า สามพันห้าร้อย ไร่ นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ลงพื้นที่สำรวจและช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมออกคำสั่งประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมทั้งจังหวัด รวม สิบสอง อำเภอ นายวันชัยบอกว่ายังมีความกังวล สถานการณ์น้ำโขงที่เพิ่มต่อเนื่อง ต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมแจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน นายสิริพลลักษณาเวช ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง กรมชลประทาน ติดตามโครงการประตูระบายน้ำท่านางงาม จังหวัดพิษณุโลก ที่ก่อสร้างเสร็จแล้วภายในปีงบประมาณ พอศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน ในลุ่มน้ำยมตอนล่างเขตจังหวัดพิษณุโลกและพิจิตร ครอบคลุมพื้นที่เกือบ สองแสน ไร่ เพื่อเพิ่มแหล่งเก็บกักน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำยมตอนล่าง บรรเทาความเดือดร้อนทั้งปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง รวมถึงผลกระทบของปรากฏการณ์เอลนิโย โดยนายสิริพลระบุอีกว่ากรมชลประทานได้วางแผนรับมือปรากฏการณ์เอลนิโย ซึ่งคาดว่าจะทำให้เกิดความแห้งแล้ง และอากาศร้อนจัดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะยืดเยื้อต่อเนื่องและมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นไปจนถึงกลางปีหน้า เพื่อเป็นสำรองน้ำไว้ใช้ รวมทั้งให้หน่วยงานท้องถิ่นและภาคประชาชน จัดหาแหล่งเก็บกักน้ำไว้ใช้ในครัวเรือนให้ได้มากที่สุด จนกว่าจะถึงฤดูฝนปีหน้า ที่สำคัญต้องขอความร่วมมือทุกภาคส่วนร่วมกัน ใช้น้ำอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อลดความเสี่ยงต่อปัญหาการขาดแคลนน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากผลกระทบของปรากฏการณ์เอลนิโย